Trendy Design สถาปัตยกรรมยุคใหม่ไม่ตกเทรนด์ สาระความรู้ทางสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ก้าวทันทุกเทคโนโลยีการออกแบบจากทุกมุมโลก โดยวิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Trendy Design รายการที่จะนำเสนอความรู้ทางสถาปัตยกรรมร่วมสมัยของเทคโนโลยีแห่งการออกแบบในด้านต่างๆ และรวบรวมเทรนด์การออกแบบจากทั่วโลกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติ ทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สัปดาห์นี้พบกับผมอาจารย์แขกสาโรจน์พวงศ์และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ Universal Design อาจารย์โย ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติกุลบุญเปลี่ยน ทำหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้ครับสำหรับรายการ Trendy Design สถาปัตยกรรมยุคใหม่ไม่ตกเทรนด์ผลิตรายการโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี Trendy Design ในวันนี้เราทั้งสองคนจะชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาอัปเดตเทรนด์การออกแบบเกี่ยวกับเรื่องของ Universal Design สวัสดีอาจารย์โยอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <coughs> อาจารย์โยสอนอยู่สาขาสถาปัตยกรรมภายใน
ใช่ครับที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับที่มทรธัญบุรีครับ
ครับ งั้นวันนี้ Universal Design จากที่เราเคยคุยกับอาจารย์ถางซึ่งมันจะเป็นในเรื่องของสเกลเมือง วันนี้เราคงขมวดลงมาเป็นเรื่องของ สถาปัตยกรรมภายใน แต่ผู้อาจจะติดปากคำนี้นะครับคำว่า interior แล้วนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของสเกล interior มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างครับ
ก็ด้วยความเป็น interior หรือว่าสถาปัตยกรรมภายในเนี่ยก็มันจะขึ้นตรงด้วย กับผู้ใช้งานเป็นหลัก ซึ่งก็คือมนุษย์ทุกคนนะครับ แล้วก็การใช้งานภายในอาคารเนี่ย คำว่า interior มันก็จะทำให้คนทุกคนเนี่ยได้ใช้งานในทุกพื้นที่ใช้สอยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พื้นที่ ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ก็ ผู้คนเนี่ยก็จะได้ใช้งานในอาคารนั้นๆ ซึ่งตัว interior เองเนี่ยก็จะมีหลักการออกแบบหลากหลาย มีรูปแบบของอาคารที่หลากหลายของประเภทการใช้งานก็มีความหลากหลายขึ้นไปด้วยครับ
คราวนี้ Universal Design เนี่ยคืออะไรมีบทบาทต่อวิถีชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ครับด้วย User Design เนี่ยก็เป็นแนวคิดหนึ่งในการออกแบบสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ เพื่อให้ มีประสิทธิภาพทุกคนสามารถเข้าใช้งานได้ มีความสะดวกสบาย แล้วก็มีความปลอดภัย ซึ่งแนวคิดเนี้ยมันถูกออกแบบเพื่อให้ทุกคนได้ใช้งานนะครับ ก็ซึ่งโดยตัวของการใช้งานในพื้นที่ของอาคารเองเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้งานได้ ในแนวคิดของ User Design เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในลักษณะที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปใช้งานได้ มีความสะดวกสบาย มีความปลอดภัย แล้วก็มีการใช้สอยในอาคารเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
วิวัฒนาการของ Universal Design นี่มัน เป็นมายังไงบ้างครับ
ก็เริ่มต้นในอดีตนะครับก็เป็นคำที่ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่ก็จะเป็นคำสมัยใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วย professor ท่านหนึ่งซึ่ง professor ท่านนั้นเนี่ยก็จะเป็น professor ที่เป็นผู้พิการนะครับแล้วเขาก็ได้มีการคิดค้นเรื่อง
อืม
อุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยให้ตัวเขาเองเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นในการจับสอยในการใช้งานทุ่นแรงต่างๆเขาก็ให้นิยามของคำว่า Universal Design ในเบื้องต้นไว้ว่าคือการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าเครื่องใช้เนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำสามารถใช้งานได้ทุกคนรวมถึงตัวผู้พิการเองด้วยซึ่งในวิวัฒนาการของ Universal Design เนี่ยมาจนถึงปัจจุบันซึ่งในตัวของระดับสากลเองหรือว่าในระดับประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นได้มีการปรับใช้เข้าสู่ในข้อบัญญัติกฎหมายต่างๆทั้งกฎหมายอาคารต่างๆรวมถึงคำที่ถูก วิวัฒน์ขึ้นไปอีกก็อาจจะมีหลากหลายที่เราเคยได้ยินมาก็เป็นพวกการออกแบบเพื่อมวลชนการออกแบบเพื่อทุกคนการออกแบบเพื่อกลุ่มเฉพาะหรือแม้แต่อารยสถาปัตย์อะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ก็จะมีวิวัฒนาการของคำนี้ สามารถปรับใช้ได้มาจนถึงปัจจุบันครับ
โอ้นี่คือที่มาที่ไปแล้วเทรนด์มันทิศทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ด้วยตัวของหลักการของมันเองเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาให้ทุกคนได้ใช้งานซึ่งในอนาคตเองเนี่ยตัวความหลากหลายทางชีวภาพของมนุษยชาติเองก็มีความหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของเพศเรื่องของพฤติกรรมที่ถูกกำหนดด้วยค่านิยมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆรวมถึง ทางด้านประชากรศาสตร์ในลักษณะที่จะมีผู้สูงอายุมากขึ้นซึ่งก็จะเป็นระดับโลกที่ทุกประเทศทั่วโลกก็จะต้องรับมือในสถานะที่จะต้องเปลี่ยนไปนะตรงนี้ครับก็ Universal Design ก็จะเข้ามีบทบาท กับเทรนด์ของโลกที่จะต้องรับมือเรื่องสังคมผู้สูงอายุในอนาคตครับ
อืม แสดงว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือด้วยสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมเตรียมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว งานออกแบบไอ้ Universal Design เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อกลุ่มนี้ก่อนหรือเปล่าหรือว่ากลุ่มไหนก่อนฮะ
ด้วยเทรนด์ของโลกเองหรือว่ากลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยซึ่งทั่วโลกก็จะเผชิญเรื่องของสังคมผู้สูงอายุซึ่งก็แน่นอนอาจจะกล่าวได้ว่าผู้สูงอายุอาจจะเป็นกลุ่มแรกๆกลุ่มเป้าหมายแรกๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในลักษณะที่ได้เป็นผู้ใช้งานหลักของ
อืม
Universal Design นะครับก็โดยประการใดก็แล้วแต่เนี่ยในลักษณะที่ถ้าเราออกแบบบางสิ่งบางอย่างรวมถึงสิ่งของ
อืม
ต่างๆนะครับก็ จะส่งผลต่อให้ผู้สูงอายุได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นรวมถึงถ้าผู้สูงอายุได้ใช้งานได้มากขึ้นเนี่ยก็ผู้พิการหรือว่ากลุ่มคนอื่นๆเองเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นเช่นกันครับ
อืมน่าสนใจฮะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเห็นงานออกแบบไอ้ Universal Design จากอะไรได้บ้างฮะ
ก็ถ้า เรามองเห็นภาพง่ายๆเนี่ยในลักษณะที่เราใช้ชีวิตตั้งแต่ภายในบ้านก็เราจะพบเห็นตั้งแต่สิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆรวมถึงสัดส่วนของขนาดและพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับUniversal Design ในภายในที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็สิ่งที่พบเห็นได้ง่ายขึ้นไปอีกก็จะเป็นเรื่องของอาคารสาธารณะที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกโดยรอบเราก็จะพบปะผู้คนที่มากมายมากขึ้นแล้วก็รวมถึงลักษณะของประเภทของอาคารก็จะมีความหลากหลายอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าที่เราเข้าไปใช้งานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย ห้องน้ำก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะพบเห็นได้ง่ายที่สุดเพราะเป็นหนึ่งในข้อบัญญัติของกฎหมายที่ได้ระบุในกฎหมายของอาคารไว้แล้วซึ่งก็จะทำให้เกิดห้องน้ำสำหรับผู้พิการสำหรับรถเข็นสำหรับเด็กหรือห้องน้ำสำหรับที่ผู้ปกครองกับไปเปลี่ยนผ้าอ้อมซึ่งมีความหลากหลายมากขึ้นซึ่งเราก็จะพบเห็นตรงนี้ได้มากขึ้นในชีวิตประจำวันครับ
ฟังดูพัวพันกันทุกวัยเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นตามหลักการเขาก็คือ คนทุกกลุ่มสามารถใช้งานได้แล้วก็ไม่แบ่งแยกเรื่องของเพศหรือแม้แต่วัยนั่นเองครับ
โอ้เป็นสิ่งที่เราในฐานะ นักออกแบบเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยมันมีหลักการออกแบบยังไงบ้างครับไอ้ตัว Universal Design
ก็โดยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีอยู่7ประการด้วยกันนะครับแต่ว่าก็เราสามารถประยุกต์ใช้หรือว่าปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นนอกเหนือจากนี้ก็ซึ่งเป็นคำที่น่าสนใจก็คือ7ประการเนี่ยมันก็อาจจะเป็นขั้นต่ำที่ควรจะเป็นก็อย่างข้อที่1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเสมอภาคซึ่งก็เป็นสิทธิที่มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าถึงได้รวมถึงข้อที่2คือความยืดหยุ่นก็จะมีการปรับใช้ที่ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่3ก็จะเป็นการใช้งานที่เข้าใจง่ายซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็นปั๊บแล้วก็สามารถใช้งานได้โดยความเข้าใจที่ง่ายครับแล้วก็ข้อที่4เนี่ยจะเป็นเรื่องของความชัดเจนก็คือตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่เรากำลังเข้าไปใช้งานหรือว่าสิ่งที่เราหยิบจับเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับแล้วก็ข้อที่5เนี่ยจะเป็นเรื่องของการป้องกันระบบป้องกันอันตรายหรือความปลอดภัยที่จะสูงขึ้นก็คือคนทุกกลุ่มทุกคนก็สามารถใช้งานได้โดยมีความปลอดภัยนะครับข้อที่6ก็จะเป็นเรื่องของการทุ่นแรงกายอาจจะมาเริ่มต้นจากการเป็นการใช้งานที่ไม่ต้องออกใช้แรงเยอะหรือว่าใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอะไรแบบระบบสัมผัสอะไรก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมถัดมาครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของขนาดและก็สถานที่ที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมรวมถึงสัดส่วนที่เหมาะสมกับผู้ใช้งานทุกกลุ่มก็จะเป็นหลักการเบื้องต้นครับ7ประการของ
อืม อืม
Universal Design ครับ
อืมฮะ น่าสนใจแล้วในบ้านเราเองเนี่ยฮะไอตัว Universal Design เนี่ยเข้าถึงได้ยากมากน้อย หรือสะดวกแค่ไหนฮะ
อาจจะตอบได้ในทันทีอาจจะ เป็นคำถามที่ยากระดับหนึ่งแต่เพียงแค่สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยบางทีเราก็อาจจะรับรู้โดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งในบ้านเราเองในประเทศไทยก็อยู่ในฐานะของประเทศที่กำลังพัฒนาครับก็
อืมอืม อืม
บางอย่างเนี่ยมันก็คงยังไม่อยู่ด้วยดีไซน์แต่ว่าบางอาคารสาธารณะเองเนี่ยก็มีการปรับใช้ขึ้นมาบ้างแล้วก็จะเข้าถึง สิ่งที่เรียกว่า Universal Design ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ อาคารนั้นให้ความสำคัญรวมถึงตัวเราเองเนี่ย
อืม
ก็ได้รับรู้ว่าสิ่งที่การเข้าถึงของทุกคนเนี่ยมันเป็นสิทธิที่ ทุกคนสามารถรับรู้ได้ประมาณนี้ครับ
บ้านเรายังไม่ตื่นตัวกันเต็มที่นะฮะ
ใช่ครับก็ยังคงต้องอยู่ในรูปแบบที่ถ้าเอาเต็มระบบจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปทั้งองค์คาพยพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงตัวพวกเราเองด้วยที่เป็น user หลักรวมแล้วก็ สังคมผู้สูงอายุที่กำลังจะเข้ามาในประเทศของเราก็ต้องให้ความสำคัญมากขึ้นครับ
ถ้าอยากจะพัฒนาประเด็นนี้ฮะมี คำแนะนำว่ามันต้องเริ่มต้นที่ยังไงฮะ
คิดว่าถ้าการเริ่มต้นเนี่ยซึ่งตอนนี้ในระบบการศึกษาเนี่ยก็มีการให้องค์ความรู้เกี่ยวกับ Universal Design เนี่ยเข้ามาสู่หลักการหรือว่าทางวิชาการเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วรวมถึงระบบทางนโยบายทางภาครัฐหรือว่าเอกชนเนี่ยก็มีการปรับใช้ Universal Design เนี่ยในองค์กรมากขึ้นแล้วด้วยรวมถึงตัวเราเองเนี่ยซึ่งโอเคอาจจะไม่ได้มีการศึกษาโดยตรงแต่ว่าเพียงแค่เราสามารถใช้งานกับเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยเราจะเข้าใจว่าUniversal
อืม
Design เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของทุกคนที่ยังไงซะก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มีการปรับตัวในต่อๆไปครับ
อืมอย่าง <coughs> มันมีกฎหมายควบคุมเลยตรงนี้ไหมฮะ
ก็ตอนนี้เริ่มมีกฎหมายนะครับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องกฎหมายควบคุมของ
อืม
กฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับก็จะมีการกำหนดไว้ว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างห้องน้ำในอาคารสาธารณะเองเนี่ยก็ต้องมี
อืม
ห้องน้ำสำหรับผู้พิการหรือสำหรับรถเข็นที่ใช้งานได้หรือแม้แต่ทางลาดที่สำหรับ สามารถเอารถเข็นเนี่ยเข้าใช้งานได้ภายในอาคารได้สะดวกขึ้นรวมถึงกฎหมายเรื่องสวัสดิการทางสังคมหรือว่าในมิติทางการเงินเนี่ยก็มีการเริ่มขยับพัฒนาเพื่อที่ให้ความเท่าเทียมหรือว่า Universal Design เนี่ยมันเข้าไปควบคุมกับ ทุกคนในประเทศเราได้ครับ
โอ้จริงด้วยครับมีข้อหนึ่งเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะโยก็คือ เมื่อก่อน <coughs> เมื่อก่อนที่ปั๊มก็ถ้าปั๊มรุ่นเก่าก็จะไม่เห็นว่ามันมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ
ครับ
สำหรับคนใช้วีลแชร์พอตามปั๊มเลยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีแล้วก็เริ่มเข้าถึงแล้ว
ใช่ครับก็อาจจะมีประเด็นบ้างก็อาจจะอย่างแชร์เรื่องก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องทิศทางการเข้าใช้งานห้องน้ำที่ว่านะครับหรือว่าแม้ที่จอดรถที่บริเวณปั๊มนั่นแหละก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเข็นนะครับก็
อ่า
บางคนมีความองค์ความรู้แล้วก็จริงว่ามันคือสิทธิที่ทุกคนสามารถเข้าใช้งานได้แต่ด้วยจิตสำนึกเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องละเว้นไว้ก่อนสำหรับผู้คนที่ต้องจำเป็นต้องใช้จริงๆซึ่งในฐานะที่เราเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีไม่อาจจะไม่มีความจำเป็นนักเป็นบุคคลปกติเนี่ยอาจจะใช้ห้องน้ำปกติไปก่อนซึ่งห้องน้ำพวกนี้หรือว่าที่จอดรถพวกนี้อาจจะต้องละเว้นให้กับผู้ที่เขาจำเป็นจริงๆ
อืม อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจ จะใช้ลักษณะที่ใช้สิทธิ ทางมนุษยชนโดยกลางเนี่ยอาจจะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยจิตสำนึกเองเนี่ยก็คนไทยผมเชื่อว่าคนไทยก็ยังมีเรื่องจิตสำนึกเรื่องการเอื้อเฟื้ออยู่ยังไงก็
อืม
เป็นเรื่องนึงที่ทุกคนสามารถรับรู้ด้วยเหมือนที่อาจารย์แขกบอกนะครับก็ เราก็จะพบเห็นในเรื่องพวกนี้มากขึ้นครับ
อ๋อ อย่างน้อยก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่มันมีพัฒนาการนะฮะไอ้ที่เราคุ้นเคยกันกับเรื่อง Universal Design ก็จะเป็นเรื่องของทางลาด มือจับทางเดินอะไรต่างๆเนี่ยคราวนี้นอกจากที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ไอ้ Universal Design เนี่ยมีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรม เอามาใช้ในงานบ้างไหมครับ
ก็ในมิติของการปรับใช้ของ Universal Design เนี่ยก็ มันก็ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของการออกแบบเท่านั้นนะครับก็ไปอยู่ในทุกอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนาในระดับของประเทศเองก็ไม่ว่าจะเป็นพวกวิศวกรรมชีวะพวกทางการแพทย์รวมถึงพวกจิตวิทยาสังคมศาสตร์อะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งแม้แต่สเกลใหญ่ๆก็จะเป็นเรื่องการวางแผนพัฒนาเมืองหรือการพัฒนาสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ของเราโดยตรงซึ่งมนุษย์เราเองเนี่ยก็จะใช้พื้นที่สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคารนะครับแล้วก็รวมถึงสิ่งของเนี่ยโดยปริยายเนี่ยเราอาจจะ
อืม
ใช้งานออกแบบโดยที่ไม่รู้ตัวทุกๆสิ่ง บนชีวิตประจำวันเราเนี่ย ล้วนเป็นงานออกแบบทั้งหมดก็ User Design เนี่ยมันก็จะเข้าไปจับ เรื่องพวกนี้นะครับก็
อืม
ต่อให้มันขยายไปสู่มิติของทางการเงินหรือว่าทางกฎหมายเองก็ตามแต่สุดท้ายเองเนี่ย User Design มันก็จะถูกปรับเข้ามาใช้กับชีวิตมนุษย์ ก็เราจะได้ใช้งาน ในชีวิตประจำวันที่สะดวกและเข้าถึงได้กับทุกคนได้มากขึ้นครับ
อืม <coughs> อยากให้อาจารย์โยยกตัวอย่างแบบ ง่ายๆที่แบบน่าจะได้เห็นกันในชีวิตประจำวันสักตัวอย่างหนึ่ง
อย่างที่พี่แขกกล่าวไปก็อย่างห้องน้ำ
อืม อืม
นี่เป็น พื้นที่หนึ่งที่มนุษย์เราอาจจะขาดไม่ได้ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านเองก็ตามแต่หรือไปข้างนอกเองก็ตามแต่นะครับห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเรื่องของขนาดสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับ
อืม
คนทุกกลุ่มนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้งานที่ต้องเผื่อไว้สำหรับรถเข็นด้วยห้องน้ำเนี่ยเราก็จะพบเห็นทั่วไปในห้างสรรพสินค้าในปั๊มน้ำมันหรือแม้แต่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีการให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
เครื่องใช้ไม้สอยที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ตั้งแต่การ นอนนะครับเรื่องของขนาดสัดส่วนของเตียงเรื่องของ ความสูงความต่ำวัสดุที่ใช้นะครับรวมถึง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอาหารหรือกินอาหารนะครับก็เป็นดีไซน์ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้โดยที่เข้าใจง่ายนะครับช้อนส้อมนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับช้อนส้อมกับตะเกียบเนี่ย โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับก็ไม่ว่าจะพัฒนามากี่ร้อยปีก็ตามแต่มันก็ยังเข้าใจได้ง่ายใช้งานได้ง่ายรู้ว่าไหนเป็นส้อมหรือเป็นช้อน
อืม อืม
ใช้งานยังไงรวมถึงตะเกียบ ที่ว่านะครับก็ล้วนแล้วแต่ก็เป็น universal ทั้งหมดนะครับ
ดีไซน์อยู่รอบตัวเรานะฮะดีไซน์ Is all around นั่นเองนะฮะ ขอบคุณอาจารย์โยมากครับวันนี้เนื้อหาสนุกสนานมากครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของสถาปัตยกรรมยุคใหม่ที่เรามานำเสนอในวันนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังนะครับสำหรับรายการ Trendy Design ในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีหรือ YouTube Channel Rmutt Radio หรือทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังผมอาจารย์แขกสารโรจน์พวงศ์และอาจารย์โยผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติกุลบุญเปลี่ยนพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการ Trendy Design ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านทาง Facebook Rmutt Radio และเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th